Mom1010_garden สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆเปิดถุงอบเจ้าต้นพลูลงยา พร้อมทั้งลงปลูกด้วยกันค่ะ เจ้าพลูลงยากระถางนี้นะคะ Mom1010 ได้มาแบบกิ่งพันธุ์มาเพียง1สายสั้นๆเท่านั้นค่ะ แล้วก็นำมาตัดข้อใบออกเป็นข้อๆค่ะ ซึ่งได้ทั้งหมด 6 ข้อใบค่ะ แล้วก็นำลงปลูกในกระถางแล้วก็ใส่ถุงอบทิ้งไว้แบบนี้มาประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะ มาวันนี้ก็เลยลองมาเปิดถุงอบดูค่ะ เจ้าต้นพลูลงยานะคะ ก็เริ่มมีรากแล้วก็แตกใบใหม่กันแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะพร้อมนำออกมาปลงปลูกได้แล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะนำต้นออกมานะคะ เราจะต้องค่อยๆแง้มปากถุงทิ้งไว้สัก 1-2 วันก่อนนะคะ เป็นการพักไม้ หากนำน้องออกมาจากถุงทันทีนะคะ น้องก็อาจจะช็อกอากาศตายกันได้นะคะ ต้องค่อยๆให้ไม้ได้ปรับตัวกับอากาศภายนอกซะก่อน ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาถึงขั้นตอนการลงปลูกกันดีกว่าค่ะ ซึ่งก็แสนจะง่ายมากๆเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ จะลงปลูกเจ้าต้นพลูลงยาพร้อมกับทำเสาหลักไม้เลื้อยให้เขาไปเลยนะคะ ส่วนผสมของดินปลูกในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นดินก้ามปูหมักกับกาบมะพร้าวสับค่ะ สัดส่วนอย่างละครึ่งๆเลยนะคะ รองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ แล้วก็นำเสาไม้เลื้อยนะคะ ปักลงไปตรงกลางกระถางเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยดินปลูกค่ะ ให้ดินปลูกนะคะ เป็นตัวช่วยประคองเสาไว้ไม่ให้ล้มนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็นำต้นพลูลงยาออกจากกระถางเก่า แล้วก็ลงปลูกในกระถางใหม่ได้เลยนะคะ พยายามจับรากของเขานะคะ ให้จมลงไปในดินปลูกสักเล็กน้อยนะคะ จับลงปลูกแบบนี้จนครบทุกต้นเลยนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำต้นพลูลงยาที่ปลูกใหม่ ไปวางไว้ในที่อากาศถ่ายเทดี มีแสงรำไรหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ ห้ามโดนแสงแดดโดยตรงนะคะ ไม่เช่นนั้นใบของเขาก็จะไหม้เหี่ยวเฉาเอาง่ายๆนะคะ ขั้นเลวร้ายที่สุดน้องอาจจะตายจากเราไปได้ง่ายๆเลยนะคะ ต้องค่อยๆให้ไม้ใหม่ได้ปรับตัวกับดินใหม่และก็อากาศภายนอกค่ะ ส่วนการดูแลหลังจากนี้นะคะ ก็รดน้ำตามปกติเลยค่ะ ให้เขาชื้นๆไว้นะคะ พลูลงยานะคะ จัดเป็นไม้เลื้อยที่เลี้ยงง่าย โตไว เสน่ห์ของพลูลงยาที่ชวนให้หลงไหล จนต้องหามาปลูกเลี้ยง คงหนีไม่พ้นลายใบที่สวยงามค่ะ ใบนะคะเป็นรูปหัวใจ ปลายใบเรียวแหลม โคนใบบิดเว้าเป็นรูปหัวใจ ใบมันวาวมีลายสีเงินและสีชมพู เห็นเป็นเส้นชัดเจน ใต้ใบจะเป็นสีม่วงออกแดงนะคะ ก็หวังว่าต้นพลูลงยากระถางนี้จะเติบโตสวยงาม ให้ผู้ปลูกเลี้ยงอย่างเราๆได้ชื่นใจกันนะคะ